สบายดีพี่น้อง พบกับช่องน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง หลังจากหาหน่อไม้แล้ว แล้วก็สิพากันเมือบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
ความตั้งใจนะ ตั้งใจมาเอากล่องพี่น้อง แต่ว่ามาก็เลยหาหน่อไม้เลยก่อน
มาพ้อหน่อไม้
พ้อหน่อไม้ก็เลยเอาหน่อไม้ก่อน แล้วก็หาหน่อไม้กิน งัดข้าวปุ้นแล้ว แล้วก็สิแก่กล่องเมือบัดนี้ กล่องหยังก็ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พู้นแหละ อยู่ในเฮือนแม่ใหญ่พุ้น กล่องของฝากจากเอื้อยใจดีแหละ สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ขี่ซาเล้งนำหนูเด้อ
ขี่ซาเล้งนำหนูเด้อ
ขอบคุณเด้อคุณยาย
ขอบคุณเด้อคุณยาย
ซื้อซาเล้งให้หนู
ซื้อซาเล้งให้หนู
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
คุณยายคนสวย
คุณยายคนสวย
ก่อนอื่นก็ขอบคุณป้าใจดีเนาะ
ให้หนูน้อย
คันซั่นเฮาก็บ่ได้อันซาเล้งมาแก่ของดอก <laughs> คันป้าบ่ซื้อให้ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
ว่าสิอีกซะอ้อยแล้ว
ดีใจขนาดป้าเอ้ย หนูน้อย พามาเนาะ เฮาจอดซาเล้งไว้อยู่บ้านโนนสูง แล้วก็ซุมเฮาก็เมือ บัดนี้มาเทื่อใดเพิ่นก็มาขึ้นอยู่แต่ในซาเล้งนี่แหล้ว บ่ลง ขึ้นนั่งอยู่หั่นแหล้ว เขยหล้ากับสาวหล้านะนอนอาบแดด <laughs> นอนอาบแดดมันหนาวพี่น้อง บ่ทันได้มัดผมหนูน้อย ยังเฮ็ดหัวหยึงอยู่ มันหนาว
ใส่หมวกก็ใส่หมวก
งามอยู่เลย สลิงเลย งามบ่
งามของเพื่อน
งามมันเปื้อน
เปื้อนกันแล้ว พื้นมันเปื้อนแล้ว
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ขับไปชนพ่อสินแล้วบ่ โง่กลับแล้ว พ่อสินขี่ซาเล้งเด้อ โอ้โอ้ <laughs> ระวังตก จับดีๆ สองมือ ห้องไว้กล่องห้องนี้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าพ่อมินเปิดหน้าต่างออกมาก่อน มันโค้ง โค้งไปทางพุ้น ตัวนี้ข้างนี่ ยุแห้งๆ ติเลย โอ้ย ปี๊ดติ
ติดเลย มันบ่อยากออก ใช้กล่องน้อยก็แม่นบ่
แม่นเบิดกล่องนั่นน่ะ มาคนเอากล่องพี่น้อง กล่องของฝากแล้ว แล้วก็กล่องหลอดไฟ <laughs> กล่องหลอดไฟที่เอื้อยเพิ่นใจดี เพิ่นอยู่ทางเมืองนอก เพิ่นฝากมาให้ เสียงหัว เจ้าเลยสิมีบ่นั่งลอย ฮะ ตกไหน เต้นไปเอา เต้นกะเย็กไปเอาโลด ดีใจ
แล้วจะสิไปไสน่ะ
หน่อย เอาเมือใส่
นี่ก็
เอาเมือ เอาเมือ มันหกเกินมันใหญ่ หมอนี่
เบิดแล้ว
ยังกล่อง ยังกล่องน้อยบัดนี้
ไปสิได้ เขาอยากขึ้น
เบิ่งลูกหลาน เบิ่ง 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 เบิ่ง
ข้างล่าง
เบิ่งเด้อ ข้อยสิโยกเข้าไปเด้อ ไอ้เป็นหลอดไฟ ยังก็แม่ คือว่าหาเมืออะไรหรือจังใดวะ ลืมซะ อันนี้นะหลอดไฟ
นั่งเลยอะ ตานั่งได้ละ
เบิดแล้ว
สามอันนะปะ
สามบ่
อ่ะ นี่จะสามอัน
คือวัดปงเยี่ยม ไปอัดทางในบ่ได้หรอก
น้องยิ้มเมือก่อนเด้อ
ยินบอกว่ามันแห้งนะสิ
น้องยิ้มเมือก่อนเด้อ
ได้
ในใจหลุด
<coughs> โกโฮมพี่น้อง
เมื่อกี้หรือว่าเมื่อกี้นี่มาแทก
มาแทน มาแทน
ป้ากี้เลยจ้าอย่าพูดอียังนะมาแทกว่าเวียนป้า
ยันป้าแดกว่าเวียด
ป้าเดินเจ้าอะไร
ยันป้าแสดงว่าเวียดพี่น้อง โอ้ย
เว้ย
เสียวใส่ได้ใหญ่สุดเตียงลงคุ้มนะเด้อ ลงเตาว่า
ได้เลยตีว่า สอง
อันนี้จะเป็นเต้าน้ำห้อน เขาไม่ติ้งนู่นหน่อยแบบเขาเจ้า เขาซื้อมือถือ ซื้อโทรศัพท์แล้วเขาเจ้าแถม กล่องหลอดไฟแล้วก็ฝาม่าน ทางลุ่มน่ะสิเป็นขนมอิหยังมาม่านี่แหละมึงส่ง ก็ลืมซะ <laughs> เพราะว่ามันถึงเลย ใหญ่ใจดีเพิ่นผางมา เฮากับบ่ทันได้คนเมื่อนะ ก็เลย
รอซาเล้งเนาะ
ได้ซาเล้งยังเอ้ยบ่แม่นความคิดก็รอซาเล้งอยู่นะก็เลยหาซาเล้งมาแล้วก็ได้คนเมื่อ ใส่หมวกติลูกหล่ะ
อยากได้โลด
เห็นหัวยึงพุ่น <laughs> ความจริงน่ะก็ อีกอย่างก็รอซาเล้งก็แม่นอยู่ หรือว่ารอโอกาสเอารถไถมาแล้วก็แก่เมื่อก็แม่นอยู่พอดีได้ซาเล้งแล้วก็ เอาซาเล้งขนเมื่อ คอกเพื่องหรืออีหยังเนาะนะ ซาเล้งนี่มันสิซ่าก่อนมอเตอร์ไซค์บ่ได้มีซาเล้งเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ้านเรามันทางบ่ดี คันมีแต่รถนี่ก็สิไปไวกว่าอยู่อันนี้ มันมีพ่วงนำพ่วงหรือพ่วงเขาจะเอิ้นเนาะ พ่วงมันมีพ่วงนำก็เลยซ่า ถ้ามีแต่รถจักรบ้านเขาเอิ้นรถจักรเนาะมีแต่รถจักรก็สิไปง่าย ไปไวกว่ากันว่าจะซะ อันนี้ซ่าแล้วเนาะ <laughs>
ไปไว้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันทางบ่ดี
ทางบ่ดี
ถ้าไปในเมืองนี่ก็ห่วยครึ่งมื้อเนาะ
โอ้ยเมือ
<laughs> ไปออกแต่7 โมงเนี่ยเพื่อมาฮอดน่ะเที่ยง มันซ่าเคยไปแล้วนะเนาะเฮาไปตอนเที่ยงนะมาฮอดจนมืด <laughs> ไปปีหลายปีเลยแหละ แต่หนูน้อยยังน้อย ไปปักสอง ขี่รถซาเล้งปานุย ไปตอนเที่ยงจนมืดมาฮอดเฮือนนะ6 โมง ขึ้นเอาพี่น้องทางบ่ดีจะสำใด ຄັນແບບນີ້ກໍໂອເຄຢູ່. ອັນບໍ່ມີແຕ່ຂຸມແລ້ວກໍໜອງນ້ຳມັນຕິເຈົ້າເອີຍ. ຍາມຝົນໄປບໍ່ໄດ້. ດຽວລໍເພິ່ນ ເພິ່ນກຳລັງສ້າງຖະໜົນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຖະໜົນແດງ ຫົນທາງ ເພິ່ນເຮັດຫົນທາງໃໝ່ວ່າຊັ້ນຊະ. ກໍຊິທ່ຽວສະດວກຢູ່ ເຮົາກັບໜູນ້ອຍທ່ຽວເມືອໂນນສູງເນາະ ນ້ອຍເນາະ.
ຂີ່ລົດສະເຫຼັ້ງແລ້ວນະ.
ວ່າຂີ່ ຂ້ອຍຂັບບໍ່ເປັນ ຄັນໃຫ້ພໍ່ດາພາມາ. ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫາກະຮອດທາງດິນຊາຍ. ເຫງົານອນບໍ່ລອຍ? ມ່ວນເຊີຍ. ເລື່ອງໝວກຫຼຸດຫົວ. ມີເຮືອນຄົນອີກເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນອກ. ມັນຊ້າພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດຖີບ ຫ້ວຍ ລົດຖີບກາຍເດ້ເນາະ.
ກາຍແລ້ວ.
ອີຫຍັງຄືລົດຖີບ? ໂອ້ຍ ຫົນທາງເພິ່ນກໍໄດ້ ຂ້າງຕ່ຳຂ້າງສູງເນາະລອຍ.
ທາງມັນນອກນາເຮົານີ້ແຫຼະ ໂອ້ຍ.
ໜູນ້ອຍໂອ້ຍໂອ້ຍຢູ່. ຫຶ ລຸງສຽງ ໄປການນີ້ແຫຼະ. <laughs> ໂຫດ ຮຽບຮ້ອຍມາ ອ້າວ ບໍ່ທັນໝູ່ຄັກ. <laughs> ຖາມມັນດູນະ ໄປໃສ?
ໃສລຸງ? ໄປບ້ານນ້ອຍລະ.
ໂອ້ຍ ທຸກຄົນຄືຢູ່ລຸກແທ້ເຮີ້ຍ.
ຈະຄືຢູ່ເທິງສາມ
ໂອ້ຍ ສຽວເດ້ ລົງຍາກນະລອຍ.
ເອີ
ຫົວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິຈອດໃຫ້ພໍ່ນ້ອງມິນໄປຜູ້ດຽວ ເຮົາລົງຍ່າງມາລອຍ. ລູກກໍບໍ່ຍ່າງເດີ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃນພາບນະ ສ່ຳຍ່າງເອົາ.
ໄປໂລດ.
ເບິ່ງ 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 ອີຫຍັງປັກເສື້ອ ຫຍ້າມັນ. ຄ່ອຍນະ ລົງຫ້ວຍ ຂຶ້ນໂນນບາດນີ້ ລົດເຮົາຊິຂຶ້ນຢູ່ບໍ່? ບືນໂນນນະບາດນີ້. <laughs> ໂນນຄັກໂນນແນ່ <laughs> ໂນນບໍ່ກິນ ລົງບໍ່ລອຍ? ລອງເບິ່ງ ຂ້ອຍລົງກ່ອນ ມັນບໍ່ຂຶ້ນໄດ້ນີ້ ມັນໂນນກະດອກກະເດຍນີ້. ເຈົ້າຈັບດີໆໂລດ ຊິເປັນຜູ້ຍຸໃຫ້ຕາ. ຈັບສອງມື ຢ່າໄປຈັບອັນນັ້ນນະ. <laughs> ລົງຍຸ ໃຫຍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບໍ່ຄືທາງຄອນກຣີດເດ້. ບ່ອນໃດມັນໄປບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ລົງຍຸ. <coughs> ໂອ້ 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 ໄປ ຈັບສອງມື. ສອງມືເດີ. ລອຍຈັບສອງມືຊິ ຢ່າມາຈັບຫຼັງ. ເອີ. ໂອ້ຍ ນັ່ງກະຫັນໃຈຫອບ ຮອດບ້ານປັງແລ້ວ. ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຮອດເຮືອນແລ້ວ.
บ่ไปได้ ย่านรถนะ
ไปเอาผึ้งมาเที่ยว
ฮอดแล้ว คือมีแต่ขี้ดินแท้นี่ อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนละ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เบิดสุขุสุคน แล้วก็ป้านำเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี